เรื่องย่อละครกู้ภัยหัวใจสู้ เป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มกับสาวกู้ภัยที่มีจิตสื่อสารกับคนตายได้ เมื่อมีเรื่องเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ผู้คนก็จะนึกถึงพวกเขาก่อนใคร และใช้ความสามารถพิเศษของสาวกู้ภัยสืบหาความจริง โดยของขวัญสาวน้อยสู้ชีวิตที่ได้รวมตัวกับแก๊งเพื่อนทำงานอาสาสมัครกู้ภัย ขับรถซาเล้งตระเวนช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน เพราะความสามารถรอบด้านของของขวัญ แถมยังมีสัมผัสพิเศษ สามารถสื่อสารกับสัตว์และวิญญาณได้ ทำให้นายตำรวจหนุ่มไฟแรงเพชรกล้า มาขอให้เธอช่วยสืบหาเบาะแสคดีที่ตนเองกำลังทำอยู่ งานนี้ทั้งคู่จึงกลายมาเป็นคู่หูคู่ใหม่ พร้อมด้วยเหล่ากู้ภัยซาเล้ง ที่จะมาแท็กทีมเพื่อทำภารกิจกู้ภัยสุดป่วนชวนปวดหัว ห้ามพลาดติดตามความสนุกของพวกเขาได้ในละครคอมเมดี้กู้ภัยหัวใจสู้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นำแสดงโดยตงตงกฤษกร และนางเอกน้องใหม่ เบสท์ รักษ์วนีย์ กู้ภัยหัวใจสู้ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด